สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เก้า วันนี้จะมีข่าวดีเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณ โดยนับจากวันที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้ มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อสร้างกำลังใจสร้างพลังบวกก็พอ อะไรที่ดีก็รับกลับไป หรือถ้าเป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนอะไรจากไพ่ระมัดระวังตัวไว้บ้าง ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก King of Pentacles สองไม้เท้านะคะ สามถ้วย Ace of Pentacles เก้าดาบนะคะ Queen of Swords Hierophant สิบถ้วย เจ็ดเหรียญ แล้วก็แปดถ้วยนะคะ จะมีข่าวดีนะในเรื่องของการทำงาน หรือเรื่องของการประกอบอาชีพต่างๆนะคะ งานที่คุณทำอยู่กำลังจะประสบความสำเร็จกำลังจะทำให้คุณนะมีความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือสิ่งที่ทำนั้นนะมันกำลังผลิดอกออกผลกำไรให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจนะคะนะการทำงานที่จะนำมาซึ่งรายได้ที่จะมีเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการทำงาน โอกาสใหม่ในเรื่องของช่องทางการหาเงินด้วยนะรวมถึงอาจจะมีข่าวดีเรื่องของการได้ปรับตำแหน่งนะคะ ได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เป็นผู้นำในการทำภารกิจสำคัญ ได้ทำงานใหญ่นะงานโปรเจกต์ใหญ่ที่ถ้าคุณทำสำเร็จก็จะนำพาซึ่งโอกาสที่ดีต่อไปรวมถึงนะตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็โดดเด่นในเรื่องของอำนาจบารมีนะไปไหนมาไหนมีแต่คนนับหน้าถือตาให้เกียรติเราให้ความเคารพเรานะคะ ก็จะได้รับการยอมรับมากขึ้นนะในสังคมที่คุณอยู่ในสายงานที่คุณทำนะคะ หรืออาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็ได้นะที่เมตตาเราให้โอกาสเราสนับสนุนในเรื่องของหน้าที่การทำงานนะคะนะได้รับการโปรโมทที่ดี หรืออาจจะให้คำปรึกษาที่ดีก็ได้นะคอยแนะนำคอยสอนหรือคอยเตือนสติเราก็ได้นะบางทีเราอาจจะ โมโหหุนหันทำบางสิ่งบางอย่างแบบขาดสติก็จะมีคนที่หวังดีนะเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่คอยเตือนคอยสอนนะคะคอยเหมือนช่วยดึงสตินะให้เราแบบมีมีสมาธิมีสติเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะมีการทำอะไรนะเพิ่มเติมในช่วงนี้นะคะอาจจะมีการทำอะไรใหม่ๆนะเพิ่มขึ้นเพื่อ ทำให้มีเงินหรือมีรายได้เพิ่มขึ้นก็ได้นะคะอาจจะมีการขยับขยายในเรื่องของการทำงานอาจจะทำงานมากขึ้นนะได้รับหน้าที่ความรับผิดชอบที่มันท้าทายความสามารถเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะก็เป็นช่วงที่คุณจะได้แสดงความรู้ความสามารถนะเป็นช่วงที่จะมีคนเล็งเห็นนะคะในศักยภาพของคุณเพิ่มมากขึ้นนะใครที่ ทำงานประจำแล้วก็อาจจะมีการทำงานเสริมนะคะเพื่อทำให้มีเรื่องของรายได้เพิ่มขึ้นนะก็มีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เข้ามามากกว่าหนึ่งทางนะคะก็จะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินนะถูกหยิบยื่นเข้ามาก็จะได้เงิน จากการใช้ความรู้ความสามารถจากการทำอะไรใหม่ๆจากพรสวรรค์ในตัวคุณนั่นแหละนะคะที่จะทำให้มีเงินเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะก็เป็นช่วงที่ดวงการเงินค่อนข้างพุ่งแรงดีมากๆนะคะ โชคชะตาเป็นใจทำอะไรก็ดูจะประสบความสำเร็จทำให้เกิดความก้าวหน้ามีเงินมีทองเพิ่มมากขึ้นนะคะมีการได้เฉลิมฉลองนะความสำเร็จอาจจะทำงานสำเร็จปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ได้นะต้องฉลองกันหน่อยนะคะหรืออาจจะหมายถึงการ ได้ทำงานใหญ่งานโปรเจกต์ใหญ่ก็ได้นะถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นฟรีแลนซ์นะคะก็จะมีงานใหญ่นะเข้ามาให้คุณได้ทำเข้ามาให้คุณได้พิสูจน์ฝีมือก็จะมีผลงานที่โดดเด่นได้รับการยอมรับนะคะผลงานของเราก็มีชื่อเสียงนะก็มีการบอกกล่าวกันปากต่อปากก็จะมีคนมาจ้างงานเราเยอะมากขึ้นนะก็จะนำมาซึ่งรายได้นะคะทำงานเสร็จหนึ่งจ็อบเนี่ยมันก็จะมีเงินนะมหาศาลกันเลยก็จะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวหรือไปลงทุนอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะหรือเป็นช่วงที่คุณอาจจะได้ไป งานรื่นเริงงานสังสรรค์นะเป็นกิจกรรมที่มันทำให้คุณมีความสุขรู้สึกผ่อนคลายหรือเป็น สิ่งที่ทำให้คุณมีพลังชีวิตเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะบางทีแบบอยู่กับงานมันเครียดเกินไปก็ลองไป พบปะเพื่อนฝูงไปเข้าสังคมนะไปอยู่กับคนที่เรา อยู่แล้วมีความรู้สึกดีนะคะ ก็เหมือนเป็นการได้เติมพลังชีวิตนะทำให้เรามี passion อะไรดีๆ อาจจะได้แรงบันดาลใจดีๆกลับมาในเรื่องของการทำงานก็ได้นะคะ หรืออาจจะหมายถึงการได้เปิดกิจการร้านค้านะหรือทำบุญขึ้นบ้านใหม่ อาจจะเป็นของเราเองก็ได้นะคะนะมีเกณฑ์ได้ได้บ้านนะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ก็อาจจะมีเรื่องของการทำบุญการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นด้วยนะคะนะก็เป็นข่าวดีนะเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนานะสิ่งที่คุณคาดหวังมีโอกาสที่จะสำเร็จมีโอกาสที่จะเป็นจริงได้นะคะแล้วก็มีโอกาสนาทีทองนะเป็นโอกาสที่ดีมากๆถูกหยิบยื่นเข้ามาหาคุณนะก็ขอให้ตอบรับโอกาสดีๆนั้นไว้เพราะว่าน้อยคนนักที่จะได้รับโอกาสดีๆนั้นนะคะเราก็ต้องทำให้เต็มที่นะสุดความสามารถให้สมกับที่ได้รับการไว้วางใจนะคะนะก็ ทำโอกาสนั้นให้ดีที่สุดเพื่อที่จะนำพาโอกาสที่ดีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะอุปสรรคปัญหานะเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะนะการทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันไม่ใช่จะราบรื่นราบเรียบไปสักทุกเรื่องแต่มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้คุณ เรียนรู้ทำให้คุณมีประสบการณ์จะทำให้คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งเข้มแข็งขึ้นนะมีประสบการณ์ชีวิตมากมายก็จะ ทำให้คุณหนักแน่นกับสิ่งที่ทำมีความโดดเด่นเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะรวมถึงนะเป็นราศีที่จะแก้ไขอุปสรรคปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะสามารถที่จะเอาตัวรอดได้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ดีเสมอนะด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวคุณเองจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีศักยภาพเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวอาจจะต้องเพิ่มความหนักแน่นเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวคุณเองให้มากขึ้นนะคะนะแต่ก็รับฟังนะคำแนะนำของคนอื่นด้วยก็จะทำให้การทำสิ่งที่ตั้งใจไว้นะก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้แล้วก็จะเป็นราศีที่จะได้รับกำลังใจที่ดีนะจากคนรอบข้างจากคนในครอบครัวนะในระหว่างเส้นทางที่คุณเจอเจอไม่ว่าจะพบเจออุปสรรคปัญหาใดๆนะคุณก็มีคนคอย support คอยให้กำลังใจนะคอย แนะนำ สิ่งดีๆให้กับคุณนะคะเหมือนคุณจะไม่เดินอย่างเดียวดายนะก็จะได้รับกำลังใจที่ดีจากคนรอบตัวนะใครที่ดีกับเราเราก็ รักษาความสัมพันธ์ที่ดีนั้นไว้นะคะ โดยเฉพาะคนในครอบครัวของเรานะ คุณพ่อคุณแม่นะ พี่น้องของคุณที่จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ไม่ว่าจะยามสุขหรือยามทุกข์นะคะ เราก็ต้องดูแลนะ คนเหล่านั้นให้ดีด้วยนะ ครอบครัวไหนที่อาจจะมี ปัญหาความไม่เข้าใจกันต่างๆนะคะ ก็ถึงคราวที่จะได้หันหน้ามาเคลียร์ใจกันนะ มารักกันสามัคคีกันมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์นะคะ รวมถึงนะเป็นราศีที่จะได้รับการคุ้มครองดูแลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณที่คอยปกป้องนะ คุ้มครองอ่าไม่ให้คุณได้อ่าพบเจอสิ่งไม่ดีทั้งหลายนะคะ อะไรที่มันไม่ดีในชีวิตนะ ก็จะถูกปัดเป่าออกไป แล้วก็จะมีพลังงานด้านดีนะ ที่ดึงดูดสิ่งดีๆ คนดีๆเข้ามาแทนที่นะคะ อ่า เหมือนเราได้เคลียร์สภาวะด้านลบนะ ด้านที่มันแย่ออกไป แล้วก็จะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาให้คุณมีความสุข เข้ามาทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอมใจนะ ก็หาเวลาไป ทำบุญไหว้พระนะ นั่งสมาธิ ทำจิตให้มีสตินะ มีสมาธิ ก็จะทำให้คุณทำสิ่งต่างๆได้ดีเพิ่มมากขึ้นนะ จะทำให้จิตเราไม่ฟุ้งซ่านนะ ไม่ขาดสติ เวลาที่ทำเรื่องใดๆก็ตามนะคะ มีสติมากขึ้นนะ ก็จะส่งผลดีในเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็การทำบุญไหว้พระสวดมนต์ต่างๆ ก็ถือเป็นการได้สร้างอานิสงส์ผลบุญที่ยิ่งใหญ่นะ แล้วก็เหมือน อานิสงส์ผลบุญนี้ก็จะส่งผลทำให้คุณมีแต่ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองเพิ่มมากขึ้นนะคะนะก็เป็นพลังงานดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ รวมถึงเป็นช่วงที่คุณจะสามารถเลือกเส้นทางชีวิตที่เหมาะสมกับคุณเพิ่มมากขึ้น เจอในสิ่งที่ใช่นะ เจอในสิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณ อาจจะอาจจะได้เจออาอาชีพนะที่ถูกโฉลกกับคุณ หรือได้เจอธุรกิจที่ทำแล้วเฮงทำแล้วปัง ได้เจอคนที่ดีที่จะเข้ามาช่วยเหลือเข้ามา support คุณ หรือถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะ ก็อาจจะได้เจอเนื้อคู่นะ เจอคนดีๆที่จะเข้ามาเติมเต็มในทุกสิ่งทุกอย่าง เข้ามาทำให้คุณมีความสุขนะ ไม่ใช่เข้ามาทำให้คุณมีความทุกข์นะคะ ก็จะได้เจอสิ่งดีๆนะ คนดีๆมากมายในช่วงระยะเวลานี้นะ เราก็ต้องอ่าพยายามคิดบวกกับตัวเอง คิดบวกกับสิ่งรอบตัว ใช้ทัศนคติที่ดีที่เป็นดั่งเข็มทิศที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ไม่ให้เราหลงทาง ไม่ให้เราได้เจอกับความทุกข์นะคะนะการที่เรามองโลกในแง่บวก จะช่วยทำให้เราผ่านเรื่องแย่ๆไปได้นะก็เป็น ข่าวดีเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันนะสิ่งดีๆมากมายที่อาจารย์กล่าวมานี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าคุณไม่กระทำแต่ความดีนะคะดังนั้นนะก็ขอให้ขยันหมั่นเพียรกระทำแต่ความดีในรูปแบบต่างๆเอาที่เราสามารถทำได้นะคะก็จะทำให้นะชีวิตของชาวราศีกันมีแต่ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะมีสิ่งดีๆข่าวดีมากมายเกิดขึ้นกับคุณนะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็น รูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการคิดเงินได้เงินนะคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ